ปล่อยว่างคือปัญญา การปล่อยว่างในทางธรรมไม่ใช่ความว่างเปล่า ที่ไม่มีคุณค่าหากแต่เป็นความว่างที่เต็มไปด้วยสติปัญญาและความเข้าใจต่อความจริงของชีวิตชีวิตของเราล้วนถูกขับเคลื่อนด้วยความคิดความอยากและความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินคนรักเกียรติยศ หรือแม้กระทั่งความคิดความเห็นของตนเองยิ่งเรายึดมากเท่าไรใจก็ยิ่งหนักมากเท่านั้นเหมือนคนที่สะพายกระสอบหินเดินทางไกลยิ่งก้าวยิ่งเหนื่อยแต่ถ้าวางลงความเบาและความอิสระก็เกิดขึ้นทันที การปล่อยว่างจึงไม่ใช่การทอดทิ้งหรือหนีปัญหาแต่คือการเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วน เป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่มีสิ่งใดคงทนถาวรทุกสิ่งย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเมื่อเราเห็นความจริงเช่นนี้ใจก็ไม่ไปเกาะไม่ไปยึด ให้เป็นภาระความทุกข์จึงเบาบางลงทันที คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดคิดว่าปล่อยว่างคือไม่สนใจอะไรเลยปล่อยปละละเลยชีวิตแต่แท้จริงแล้วปล่อยว่างคือการทำทุกอย่างอย่างเต็มกำลังด้วยใจ ที่ไม่ยึดมั่นว่าผลลัพธ์จะต้องเป็นอย่างที่เราต้องการเปรียบเสมือนชาวนาที่หว่านเมล็ดพืชลงไปในนาทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดแต่ไม่ทุกข์ใจถ้าวันหนึ่งฝนแล้งหรือน้ำท่วมเพราะเขารู้ว่าเหนือการควบคุมของตนการทำด้วยใจเช่นนี้คือการกระทำที่มาพร้อมปัญญาไม่ใช่การยึดติด เมื่อเราฝึกปล่อยว่างใจจะเปิดกว้างยอมรับความจริงของโลกได้มากขึ้นเห็นความสุข และความทุกข์เป็นสิ่งที่มาแล้ว ก็ไปเห็นความสำเร็จและความล้มเหลวเป็นเพียงประสบการณ์หนึ่งของชีวิตไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบกติดไว้ตลอดเวลาปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้นว่าทุกอย่างเป็นไปเพื่อสอนเราให้เรารู้จักเติบโตจากภายใน ปล่อยว่างยังเป็นการให้อภัยตนเองและผู้อื่น หากเรายึดโทษยึดความผิดยึดความแค้นใจก็เท่ากับกักขังหัวใจให้อยู่กับความมืดแต่ถ้าเราปล่อยวางได้ใจก็เป็นอิสระเบาสบายเหมือนนกที่หลุดจากกรงไปสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ดังนั้นการปล่อยว่างไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอแต่เป็นเครื่องหมายของความแข็งแกร่ง ทางจิตใจเป็นปัญญาที่ทำให้เราดำเนินชีวิตอย่างสงบไม่ว่าภายนอกจะผันผวนเพียงใดใจก็ยังตั้งมั่นเป็นกลางและเบาสบาย หากมองให้ลึกลงไปปล่อยว่างคือหัวใจของการเดินบนหนทางธรรมเพราะทุกส่วนใหญ่ของมนุษย์เกิดจากการแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อจิตใจไว้มากเกินไปเราแบกอดีตที่แก้ไขไม่ได้แบกอนาคตที่ยังมาไม่ถึงแบกคำพูดของคนอื่น ที่ไม่อาจควบคุมแบกความคาดหวังจนกลายเป็นภาระเมื่อจิตใจเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้ย่อมไม่เหลือพื้นที่สำหรับความสุขที่แท้จริง การปล่อยว่างไม่ใช่การผลักไสสิ่งต่างๆออกไปแต่คือการรู้จักวางสิ่งที่ควรปล่อยและรักษาสิ่งที่ควรเก็บไว้เหมือนคนเดินทางที่รู้จักจัดกระเป๋าเขาไม่โยนของทุกอย่างทิ้งแต่เลือกพกเฉพาะสิ่งจำเป็นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยว่างเราจึงไม่ละทิ้งความรับผิดชอบไม่ละเลยหน้าที่แต่เราจะไม่แบกเกินจำเป็นไม่ยึดติดกับสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา ความจริงแล้วใจของมนุษย์เปรียบเหมือนผืนน้ำ หากเราโยนหิน ลงไปมันจะกระเพื่อมและขุ่นมัวแต่เมื่อไม่เติมสิ่งใดลงไปน้ำย่อมใส และสะท้อนความจริงได้ชัดเจนฉันใดก็ฉันนั้น หากใจเรายึดติดในความชอบความชังความต้องการหรือความคาดหวังมากเกินไปใจย่อมวุ่นวายและมืดบอดแต่เมื่อใจรู้จักปล่อยว่างความใสความสงบ และความเข้าใจตามความจริงก็เกิดขึ้นนั่นคือปัญญาที่แท้จริง การปล่อยว่างยังช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของปัจจุบันอย่างแท้จริง เพราะคนที่ยึดอดีต หรือกังวลอนาคตมักพลาดความสุขที่อยู่ตรงหน้าแต่เมื่อเราปล่อยวางได้เราจะอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มเปี่ยม ไม่เร่งรีบไม่เสียใจ ไม่คาดหวังจนเกินไปแต่รับรู้ทุกลมหายใจทุกการกระทำด้วยความตื่นรู้ บางครั้งการปล่อยว่างก็คือการยอมรับว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเสมอไปเราไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน ไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จตามมาตรฐานสังคมทุกข้อการยอมรับในสิ่งที่เราเป็นโดยไม่กดดันตนเอง และไม่เปรียบเทียบกับใครนั่นคือการปล่อยวางความยึดติดใน ตัวตน และเมื่อปล่อยวางจากตัวตนได้ปัญญาจะเปิดกว้างเห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นการปล่อยว่างยังทำให้เราเข้าถึงความรักที่บริสุทธิ์เมื่อใจไม่ยึดไม่กักขังเราจะสามารถรักผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนไม่บังคับไม่ครอบครองแต่เป็นการรักด้วยความเมตตาความกรุณา และความเข้าใจนี่คือความรักที่ไม่สร้างทุกข์แต่สร้างอิสระทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น ดังนั้นปล่อยว่างจึงไม่ใช่เพียงหนทางสู่ความสงบแต่ยังเป็นบันไดสู่ปัญญาอันแท้จริง ที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างอิสระไม่ผูกพันกับโซ่ตรวนของความยึดมั่นและไม่ตกเป็นทาสของความปรารถนา หากเรามองชีวิตให้ถ่องแท้จะเห็นว่าทุกสิ่งที่เรายึดไว้ล้วนเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นร่างกายความสัมพันธ์ความสุขความทุกข์หรือแม้แต่ความคิดที่เราหวงแหนไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราได้ตลอดไปแต่เพราะความไม่รู้เราจึงเผลอไปยึดมั่นว่ามันคือของเราจึงเกิดความหวั่นไหวเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลง การปล่อยว่างจึงเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความเปลี่ยนแปลงไม่ต่อสู้ไม่ปฏิเสธแต่ก็ไม่วิ่งหนีเป็นการยืนอยู่ท่ามกลางคลื่นลมแห่งชีวิตด้วยใจที่มั่นคงเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึกไม่ว่าลมพายุจะแรงเพียงใดก็เพียงโอนเอ็นไปตามแรงลมแต่ไม่หักโค่นเพราะรากแก้วของมันฝังแน่นอยู่ในผืนดินปัญญาก็เช่นกันเป็นรากแก้วที่คอยประคองใจไม่ให้ล้มเมื่อพบกับความผันผวนแห่งชีวิต หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแต่เพราะใจเราไม่ยอมรับและไม่ยอมวางยกตัวอย่างง่ายๆหากใครสักคนพูดคำที่ไม่น่าฟังใส่ เราคำพูดนั้นเป็นเพียงคลื่นเสียงที่ผ่านหูแล้วก็หายไปแต่ถ้าใจเราเก็บมันไว้ย้ำคิดย้ำจำความโกรธความน้อยใจจึงก่อทุกข์ขึ้นมาแต่หากใจเราปล่อยวางได้คำพูดนั้นก็เป็นเพียงลมพัดผ่านไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ การฝึกปล่อยว่างยังเป็นการสลายอัตตา หรือความยึดมั่นในตัวตนเพราะตัวตนนั้นเองคือสิ่งที่ก่อทุกอย่างลึกซึ้งเรามักคิดว่าเขาดูถูกฉัน เขาไม่รักฉัน ฉันผิดพลาดฉันต้องได้คำว่าฉัน เหล่านี้คือโซ่ตรวนที่ผูกใจไว้กับความหลงแต่เมื่อเรารู้จักวางฉันลงใจจะเบาอย่างประหลาดเหมือนเดินทางโดยไม่ต้องแบกสัมภาระที่หนักอีกต่อไป การปล่อยว่างไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนแต่เป็นการฝึกฝน ด้วยสติและปัญญาในทุกๆวันอาจเริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นปล่อยวางความคิดที่ไม่จำเป็นปล่อยวางความคาดหวังที่เกินจริงปล่อยวางความผิดพลาดที่ผ่านไปแล้วเมื่อฝึกบ่อยๆใจจะค่อยๆสะอาดโปร่งและเบาจนกระทั่งสามารถปล่อยวางสิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตได้คือความกลัวการสูญเสียและความกลัวความตาย เมื่อเข้าใจการปล่อยว่างอย่างแท้จริงจะเห็นว่าความตายไม่ใช่สิ่งน่ากลัวแต่เป็นธรรมชาติของสรรพสิ่งร่างกายเป็นเพียงสมมติที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนสู่ธาตุเดิมการปล่อยวางความยึดติดในชีวิตและร่างกายจึงเป็นปัญญาระดับสูงที่ทำให้เราสามารถจากโลกนี้ไปด้วยใจที่สงบไม่ดิ้นรนไม่หวาดหวั่น และในอีกแง่หนึ่งการปล่อยว่างยังทำให้เรามีชีวิตที่เปี่ยม ด้วยคุณค่าในปัจจุบัน เพราะเมื่อไม่ยึดไม่กังวลไม่แบกเกินจำเป็นเราจะใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างรู้คุณค่าเห็นความสุขเล็กๆรอบตัวได้ชัดเจนขึ้นไม่เร่งรีบไม่ดิ้นรนแต่ก็ไม่ทอดทิ้งหน้าที่เราจะอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มเปี่ยมและงดงาม หากพูดถึงการปล่อยว่างหลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องยากเพราะใจของเราถูกฝึกมาตลอดชีวิตให้ยึดมากกว่าที่จะวาง ยึดในความคิดยึด ในความถูกต้องยึดในสิ่งที่รักยึดในสิ่งที่ชังแต่ธรรมะกลับชี้ให้เห็นว่าความยึดนั้นเองคือรากเหง้าของความทุกข์การปล่อยวางจึงเปรียบเสมือนการหันกุญแจไขประตูแห่งพันธนาการเปิดใจออกสู่ความอิสระที่แท้จริง เมื่อเราฝึกภาวนาเราจะเห็นชัดเจนขึ้นว่าความคิดและอารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราวลองสังเกตเวลาเรานั่งสมาธิความคิดมากมายผุดขึ้นมาทั้งเรื่องงานเรื่องบ้านความสุขความทุกข์แต่ถ้าเรานั่งดูเฉยๆไม่เข้าไปเกี่ยวไม่เข้าไปผลักไสความคิดนั้นก็จะดับไปเองโดยไม่ต้องพยายามทำอะไรนี่คือบทเรียนสำคัญของการปล่อยวางว่าสิ่งทั้งหลายไม่ต้องจัดการไม่ต้องบังคับแค่เห็นตามจริงใจก็จะเป็นอิสระ เมื่อฝึกสติต่อเนื่องเช่นในการเดินจงกรมทุกย่างก้าวจะพาเราเรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้เป็นเพียงปัจจุบันขณะก้าวหนึ่งจบลงก้าวใหม่ก็เกิดขึ้น วงจรนี้ดำเนินไปเรื่อยๆไม่มีอะไรหยุดนิ่งใจก็จะเรียนรู้ที่จะไม่กักเก็บไม่ยึดถือทุกก้าวเดิน จึงเป็นการปล่อยวางในทางปฏิบัติจริงๆการปล่อยวางยังเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนความจริงของจิตเวลาเราโกรธหากไม่ปล่อยวางใจจะร้อนเหมือนไฟเผาหากมีความรักปนความอยากครอบครองหากไม่ปล่อยวางความรักนั้นก็กลายเป็นพันธนาการแต่เมื่อใจรู้จักวางลงโกรธก็แปลเป็นเมตตารักก็แปลเป็นความเข้าใจและอภัยสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะปัญญาที่เห็นว่าอารมณ์ และความรู้สึกไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา บางครั้งการปล่อยว่างก็ต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวันเช่นการปล่อยวางความคิดที่อยากจะชนะในทุกการถกเถียงการปล่อยวางความกังวลว่าจะถูกมองอย่างไรในสายตาคนอื่น หรือการปล่อยวางความพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเราเมื่อทำได้ใจจะไม่เหน็ดเหนื่อยไม่แบกเกินจำเป็นและค่อยๆเติบโตไปสู่การปล่อยวางในสิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น เมื่อสติและสมาธิคอยประคองใจปัญญาจะปรากฏชัดว่าสิ่งที่เราพยายามยึดล้วนเป็นเพียงสมมติของโลกเช่นคำว่าฉัน หรือ ของฉันเป็นเพียงสมมติที่ตั้งขึ้น เพื่อให้สื่อสารกันได้จริงๆแล้วไม่มีสิ่งใดเป็นของใครสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมาจากเหตุปัจจัยที่ชั่วคราวเมื่อเข้าใจเช่นนี้ใจก็จะยอมวางอย่างเป็นธรรมชาติ ในอีกมิติหนึ่งการปล่อยว่างสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับความกลัวของมนุษย์เพราะแท้จริงแล้วความกลัวทั้งหลายเกิดขึ้น เพราะเรายึดมั่นในสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้เรากลัวการสูญเสียเพราะยึดว่ามันต้องอยู่กับเราเสมอเรากลัวความล้มเหลวเพราะยึดว่าชีวิตต้องประสบความสำเร็จตามแบบที่เราต้องการเรากลัวความตายเพราะยึดว่าร่างกายนี้คือตัวตนที่แท้จริงแต่เมื่อปัญญาเกิดขึ้นเราจะมองเห็นว่าความกลัวเหล่านี้เป็นเพียงเงาที่ใจสร้างขึ้นจากความยึดมั่นหากรู้จักปล่อยวางใจจะคลายความหวาดหวั่นลงอย่างน่าอัศจรรย์ การปล่อยวางความกลัวไม่ได้หมายถึงการทำให้ตัวเองไม่รู้สึกอะไรเลยแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตสมมติว่า เรากลัวการสูญเสียคนที่รักหากเรามองอย่างลึกซึ้งจะพบว่าการเกิดการแก่การเจ็บ และการตายเป็นธรรมชาติ ที่ไม่มีใครหนีพ้นต่อให้เราจะกอดใครแน่นเพียงใดสุดท้ายก็ต้องจากกันแต่หากเรามีปัญญาเห็นความจริงข้อนี้การอยู่กับเขาในวันนี้ก็จะเต็มไปด้วยความใส่ใจความอ่อนโยนและความเมตตาเพราะเรารู้ว่าไม่มีสิ่งใดถาวรเมื่อถึงเวลาต้องวางเราก็วางได้โดยไม่เจ็บปวดเกินควร ในทำนองเดียวกันความกลัวความผิดพลาดก็เป็นผลมาจากการยึดมั่นในความสมบูรณ์แบบเรามักคิดว่าชีวิตที่ดีต้องไร้ข้อบกพร่องต้องตรงตามภาพฝันที่เราสร้างขึ้น แต่ความจริงคือทุกความผิดพลาดคือครูที่สอนให้เราเติบโตหากเรายึดติดกับความกลัวนี้เราจะไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าแต่ถ้าเราปล่อยวางความสมบูรณ์แบบแล้วทำด้วยใจที่เปิดกว้างความล้มเหลวก็จะกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าปัญญาที่แท้จริงจึงบังเกิดขึ้นจากการวางใจไม่ใช่จากการดิ้นรนเอาแต่ชนะ ส่วนความกลัวความตายเป็นความกลัวที่ลึกที่สุดในใจมนุษย์ทุกคนล้วนรู้ดีว่าต้องตายแต่ก็ไม่อยากเผชิญเพราะยึดติดกับร่างกายและสิ่งต่างๆที่สะสมไว้ตลอดชีวิตหากเราฝึกพิจารณาตามความจริงว่าร่างกายเป็นเพียงการรวมตัวกันของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่มีสิ่งใดเป็นตัวเราอย่างแท้จริงเมื่อธาตุทั้งหลายแตกสลายก็เพียงกลับคืนสู่ธรรมชาติใจจะค่อยๆยอมรับความตายได้ไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความสงบอันเกิดจากปัญญาการปล่อยวางความกลัวตาย จึงเป็นการปลดล็อกพันธนาการที่ใหญ่ที่สุด ทำให้เราใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยความเบาแอ และอิสระ ในทางภาวนาเมื่อเราเจริญสติจนเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นดับไปเห็นความคิดที่ผ่านเข้ามาแล้ว หายไปเราจะซึมซับความจริงว่าไม่มีสิ่งใดจีรังแม้แต่ความกลัวที่เคยหนักอึ้งก็เกิดขึ้นแล้วดับไปเช่นกันเมื่อเห็นเช่นนี้ใจจะค่อยๆคลายจากการยึดมั่นและความกลัวที่เคยครอบงำก็จะหมดกำลังลง ดังนั้นการปล่อยวางจึงไม่ใช่เพียงการวางสิ่งภายนอกแต่คือการปล่อยวางความกลัวในใจที่คอยกักขังเราไว้เมื่อจะไร้ความกลัวชีวิตจึงเปลี่ยนไปด้วยความสงบ และความกล้าในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง หากเรามองในมิติของความรักและความสัมพันธ์ จะเห็นชัดเจนว่าการยึดมั่นถือมั่นคือสิ่งที่สร้างความทุกข์ได้มากที่สุดเพราะเรามักสับสนระหว่าง ความรักที่แท้จริงกับความรักที่ปนการครอบครองความรักแท้คือการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขแม้เขาจะอยู่หรือไม่อยู่กับเราแต่ความรักที่ปนความยึดติดกลับเต็มไปด้วยการคาดหวังการบังคับและการกลัวว่าจะสูญเสียเมื่อใดที่เรารักด้วยการยึดถือเมื่อนั้นความสุขก็แปรเปลี่ยนเป็นความทุกข์โดยไม่รู้ตัว การปล่อยวางในความรักยังเป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตคนสองคนอาจได้พบกันเพราะเหตุปัจจัยเกื้อหนุนแต่เมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยนความสัมพันธ์ก็อาจเปลี่ยนไปเช่นกันหากเรายึดว่าเขาต้องอยู่กับเราตลอดไปเมื่อวันหนึ่งเขาจากไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดใจเราย่อมแตกสลายแต่ถ้าเรารักด้วยความเข้าใจว่าทุกสิ่งย่อมมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเมื่อถึงเวลาที่ต้องวางเราก็จะสามารถวางได้ด้วยใจสงบแม้จะมีความเศร้าแต่ไม่ใช่ความทุกข์ที่กัดกินใจ ในอีกด้านหนึ่งการปล่อยวางยังทำให้ความรักงดงามยิ่งขึ้น เพราะเมื่อใจไม่กังวลไม่ครอบครองเราจะสามารถเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาที่อยู่ร่วมกันได้อย่างแท้จริงความรักจึงกลายเป็นการให้มากกว่าการเอาเป็นการมอบความเมตตาแทนการเรียกร้องผลตอบแทนยิ่งเราวางได้มากเท่าไรความรักก็ยิ่งบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยความอิสระ แม้ในความสัมพันธ์ครอบครัวเช่นความรักระหว่างพ่อแม่กับลูกการปล่อยวางก็เป็นสิ่งสำคัญพ่อแม่ที่รักลูกด้วยการยึดมากเกินไปอาจกลายเป็นการผูกมัดไม่ปล่อยให้ลูกเติบโตตามทางของเขาแต่พ่อแม่ที่รักด้วยปัญญาย่อมสอนย่อมดูแลและเมื่อถึงเวลาก็วางมือให้ลูกได้เรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเองความรักเช่นนี้แม้จะมีน้ำตาในบางครั้งแต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเบาสบายในระยะยาว ในความสัมพันธ์ฉันมิตรก็เช่นเดียวกันเพื่อนแท้ไม่ใช่คนที่ต้องอยู่ใกล้กันตลอดเวลาแต่คือผู้ที่เมื่อถึงเวลาเดินคนละทางเรายังสามารถอวยพรให้เขามีความสุขได้ด้วยใจจริงนี่คือการปล่อยวางที่ทำให้ความผูกพันไม่กลายเป็นพันธนาการ ดังนั้นการปล่อยวางในความรักไม่ได้ทำให้ความรักลดน้อยลงแต่กลับทำให้ความรักงอกงาม และงดงามยิ่งขึ้น เพราะเป็นความรักที่เกิดจากปัญญามิใช่จากความยึดติด ในมิติของความสำเร็จและความล้มเหลวการปล่อยวางก็มีความหมายลึกซึ้งเช่นกันมนุษย์ทุกคนล้วนใฝ่ หาความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นด้านการงานฐานะชื่อเสียงหรือแม้แต่ความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตนเองสร้างสรรค์แต่บ่อยครั้งความสำเร็จก็กลายเป็นเครื่องพันธนาการเพราะเรายึดว่ามันคือคุณค่าของชีวิต หากประสบความสำเร็จเราก็สุขหากล้มเหลวเราก็ทุกข์ทั้งที่แท้จริงแล้วความสำเร็จ หรือความล้มเหลวเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราวตามเหตุปัจจัยไม่ใช่สิ่งถาวรที่จะอยู่กับเราไปตลอดกาล ผู้ที่ไม่รู้จักปล่อยวางมักแบกความสำเร็จไว้เป็นตัวตนเช่นยึดติดกับตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์หรือชื่อเสียงจนเมื่อวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นหมดไปใจก็ราวกับถูกฉีกขาดเพราะสิ่งที่เราเชื่อว่าคือเราถูกพรากไปแต่ผู้ที่มีปัญญาย่อมเข้าใจว่าความสำเร็จ เป็นเพียงผลลัพธ์ของการกระทำที่ถูกเหตุปัจจัยในขณะหนึ่งเมื่อถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดคงทนถาวรเมื่อคิดได้เช่นนี้แม้จะได้มาซึ่งความสำเร็จเขาก็ยินดีแต่ไม่หลงเมื่อสูญเสียเขาก็ไม่เจ็บปวดเกินควรเพราะใจไม่ยึดติด ส่วนความล้มเหลวหากเรามองอย่างไม่มีปัญญามันจะกลายเป็นแผลลึกที่กัดกินใจทำให้เกิดความสิ้นหวังท้อแท้หรือแม้แต่โทษตนเองและผู้อื่นแต่หากมองด้วยใจที่ปล่อยวางความล้มเหลวกลับกลายเป็นครูที่ให้บทเรียนสำคัญเป็นการเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้เข้าใจและเติบโตอย่างแท้จริง เพราะปัญญาจะบอกเราว่าไม่มีความล้มเหลวใดสูญเปล่าทุกสิ่งคือรอยทางที่พาเราไปสู่ความเข้าใจชีวิตมากขึ้น การปล่อยวางต่อความสำเร็จและความล้มเหลว จึงทำให้เรามีชีวิตที่สมดุล เราจะทำงานอย่างเต็มความสามารถแต่ไม่หลงไปกับผลลัพธ์จะพยายามให้ดีที่สุดแต่ไม่ยึดมั่นว่าทุกอย่างต้องเป็นไปดังใจเมื่อทำได้เช่นนี้ใจจะสงบเบาและมีพลังสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะไม่ถูกถ่วงด้วยความกังวลและความกลัว ผู้ที่รู้จักปล่อยวางในเรื่องความสำเร็จและความล้มเหลว จึงเป็นผู้ที่มีอิสระในใจไม่ว่าชีวิตจะพาไปสู่จุดสูงหรือจุดต่ำเขาก็ไม่หวั่นไหว เพราะรู้ว่าทุกสิ่งเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา ส่องแสงแวววาวสรุป การปล่อยว่างคือหัวใจแห่งปัญญาที่แท้จริง เพราะมันทำให้เราเห็นความจริงของสรรพสิ่งว่า ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวรทุกสิ่ง ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปการปล่อยวางไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การทอดทิ้งแต่คือการวางใจอย่างถูกต้องทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด โดยไม่ยึดติดในผลลัพธ์การปล่อยวาง จึงช่วยให้เรามีความรักที่อิสระปราศจากการครอบครองมีความสัมพันธ์ ที่งดงามมีชีวิตที่ไม่ถูกหลอกลวง ด้วยความกลัวและสามารถเผชิญความสำเร็จหรือความล้มเหลวได้อย่างสงบ สุดท้ายการปล่อยว่างจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความเต็มเปี่ยม ไปด้วยปัญญาความเบาสบาย และความอิสระภายในที่ทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณค่า และสงบสุขอย่างแท้จริงส่องแสงแวววาว